กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ตัวใดละบรรยากาศ สิบ่ส่องแสงส่องตาพี่บ่ ถังดำๆนั่นคือถังปุ๋ยเด้อพี่น้อง เพราะว่าอันคุณแม่ลูกสี่หมักปุ๋ยไว้นะ เพื่อสิเอาไปปรุงดินพี่น้อง ตอนนี้ก็เลยสิได้เวลาสิเอาน้ำปุ๋ยเนี่ยไปปรุงดินพี่น้อง เฮ็ดไปนำเบิ่งไปนำพี่น้อง เพื่อพี่น้องสิได้ไอเดียเนาะพี่น้อง นี่ต้นมะเขือปลูกไว้ เขือปลูกไว้ได้ปีหนึ่งนี่ เฮาก็สิเอามาหดมะเขือได้พี่น้อง เพราะว่าดินมะเขือมันบ่มีปุ๋ย เฮาก็สิได้หดบักจุลินทรีย์ที่เฮาเฮ็ดนี่นะพี่น้อง คุณแม่ลูกสี่ก็สิเอาตอนนี้ไปเฮ็ด ไปผสมปุ๋ยก่อนพี่น้อง เพื่อสิให้มันอยู่ในปุ๋ย แล้วเฮาสิเอาปุ๋ยน่ะ ต้นมะเขือนี่พี่น้อง ต้นมะเขือ นี่หักเลยพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีปุ๋ย หักก็บ่เป็นหยังหรอก เดี๋ยวข้างล่างมันแตก เอารอบปีที่สองพี่น้อง ต้นมะเขือสิอยู่ได้ 4 ปีเด้พี่น้อง ตอนนี้ปีที่สอง ก็เลยว่าสิเอาปุ๋ยนี่ล่ะ ผสมปุ๋ยแล้วก็สิเอามาใส่พวกต้นมะเขือต้นอันนี้พี่น้อง เพื่อให้มันแตกกิ่ง แตกส่ำนี้บ่พอพี่น้อง ให้มันแตกหลายกว่านี้ก่อนพี่น้อง บ่ได้เว้าหลายพี่น้อง มันกำลังแดด สิเอาปุ๋ยไป เอาน้ำจุลินทรีย์ไปหดปุ๋ยไปพี่น้องปะ ตักเอาปุ๋ยไปผสม อันนั้น ไปหดปุ๋ยพี่น้อง ที่เฮาไปหดนี่เพราะว่าจะให้ปุ๋ยตัวนี้ไปผสมกันน่ะนะพี่น้อง นี่ปุ๋ยน้ำไปผสมปุ๋ย อันนี้ ใส่บัว พี่น้อง ย่างมากองปุ๋ยพี่น้อง ตั้งกล้องก่อน สิพลิกขึ้นมาก่อนจั่งสิหดได้พี่น้อง
กลับด้านปุ๋ยก่อนพี่น้อง พลิกขึ้นมาก่อนพี่น้อง โกยขึ้นมาก่อนพี่น้อง หลังจากเฮาคลุกเคล้าผสมปนกันเข้าไปได้แล้ว ก็จั่งได้เอาน้ำปุ๋ยมาหด เพื่อจะให้มันซึมเข้าไปในเยื่อของปุ๋ยเฮา แล้วก็จุลินทรีย์ตัวนี้สิเฮ็ดให้รากไม้เฮาแข็งแรงพี่น้อง แล้วก็สิตากแดดไว้พี่น้อง ให้มันแห้ง มันแห้งสนิท เฮาจั่งสิได้เอาไปใส่พี่น้อง หลังจากนี้ก็หดไปให้มันทั่วเลยพี่น้อง หดให้มันทั่วแล้วก็จั่งสิได้ไปเอากากปุ๋ยในอันถังดำมาใส่เพิ่มเข้าไปพี่น้อง ไปเอากากปุ๋ยมานี่ กากปุ๋ยมาแล้วก็สิเทราดลงไปเลยพี่น้อง ตัวนี้มันเป็นกากเป็นเศษนะพี่น้อง ไปลากมาว่างั้นก็สิยกเทเลยพี่น้อง เพื่อผสมให้มันเน่าคลุกเข้าหากันในนี่ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นกากปุ๋ยเนาะพี่น้อง อันนี้มันหดบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเฮาหดเป็นน้ำจุลินทรีย์ไปเบิดแล้ว อันนี้มันก็เป็นกากเป็นเศษนะพี่น้อง ก็สิคลุกๆไว้ตรงนี้ เรียบร้อยแล้วก็สิล้างถัง เทเก็บถังไว้พี่น้อง แล้วก็เหลือน้ำจักหน่อยๆพี่น้อง เอาราดๆลงไปพี่น้อง แล้วก็สิให้มันถืกแดด ตากแดดไว้นี่ล่ะพี่น้อง สักอาทิตย์มันแห้งแล้ว เฮาก็จั่งสิเอาไปใส่โคนไม้ได้พี่น้อง
จ้าพี่น้องคะ เดี๋ยวพาเบิ่งพี่น้อง พาเบิ่งกองปุ๋ยสุดท้าย บัดนี้ก็สิตากแดดไว้พี่น้อง ถ้าเฮาบ่ตากแดดพี่น้องจ๋า มันจะแฉะเวลาเฮาเอาไปใส่ ให้มันแห้งล่ะ มันแห้งล่ะ เฮาจั่งสิได้เอาไปใส่พี่น้อง ใส่พวกโคนไม้ พวกต้นไม้ต้นหยังนี่ พี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งตอนที่เฮ็ดแล้วนะพี่น้อง นี่พี่น้อง ตอนที่หมักเนาะ เบิ่งใกล้ๆบัดนี้ ตอนที่หมักนะ ก็สิเอาไข่ เปลือกไข่พี่น้อง เปลือกไข่มาหมัก เปลือกไข่แล้วก็เศษอาหารพวกเป็นใบไม้ เป็นปลีกล้วยนี่พี่น้อง ปลีกล้วย พวกปลีกล้วย พวกเปลือกไข่ ส่วนใหญ่ก็สิเป็นเปลือกไข่เนาะ หมัก หมักแล้วก็ตอนที่หมักก็สิใส่ยาคูลงไปหมัก เพราะว่ายาคูมีจุลินทรีย์ แล้วก็ใส่อันกากน้ำตาล น้ำมะพร้าวพี่น้อง พอหมักไปได้ 5-6 เดือน บ่เหม็นเด้พี่น้อง บ่เหม็นพี่น้อง อันนี้ก็สิตากแดดไว้ ถ้าตากแดดไว้แล้ว เฮาก็จั่งสิไปใส่โคนไม้นะพี่น้อง ใส่พวกผลไม้อีหยังที่เฮาอยากใส่ ใส่ได้เบิดพี่น้อง อันนี้คือปุ๋ยเฮาเฮ็ดเองเนาะ ก็ถ้าเฮาบ่เฮ็ดเอง เฮาก็สิซื้อเคมี สอบละพันเนาะพี่น้อง มันก็สิหลายบาทเติบอยู่ สำหรับคุณแม่ลูกสี่ว่าสิเอาไว้ใส่ต้นบักทุเรียนนำแน่พี่น้อง ให้มันแห้งก่อน เฮาก็จึงเอามาใส่แบบห่างๆ อันนี้หมากทุเรียนตัวนี้ก็จะเป็นหมากทุเรียนเกี่ยวกับรากเนาะพี่น้อง ช่วงหนึ่งนั่นมันแล้งเนาะ มันแล้ง คุณแม่ลูกสี่เอาขี้ไก่ใส่ บัดนี้ขี้ไก่มันเกิดเชื้อราพี่น้อง เกิดเชื้อราก็เลย เอาน้ำล้าง รากมันขาด รากมันขาด มันเลยมีปัญหาตัวนี้นะพี่น้อง ใบแนวนี้คือหมากทุเรียนมีปัญหาเกี่ยวกับราก ตอนนี้รากแข็งแรงแล้วพี่น้อง รากแข็งแรง เทิงๆ นี่ใบก็เป็นสีสันแววงาม บ่มีปัญหาพี่น้อง เอาทันเนาะพี่น้อง ใบหมากทุเรียนต้นนี้กำลังแตกหน่อแขนงงามเลยพี่น้อง นี่ใบอ่อนมันเมื่อวันก่อน ตอนนี้ก็งามแล้ว สิให้ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งอีกต้นหนึ่งที่คุณแม่ลูกสี่ตัดยอดเพื่อให้มันได้แตกยอด เพื่อให้มันได้บ่สูง หรือว่าบ่ให้ต้นมันหัก เห็นบ่พี่น้อง ปลูกสองเม็ดเนาะ อีกเม็ดหนึ่งก็เอามาทาบเป็นเฮ็ดสองราก มันสิได้แข็งแรง แรงทนทาน เกินคาดแล้วพี่น้อง หมากทุเรียนต้นนี้ เพราะว่าเฮาปลูกเม็ดทั้งสองเม็ดแล้วก็ทาบติดกันตั้งแต่เริ่มแรก เฮาบ่ได้ย้ายดิน บ่ได้ขุด บ่ได้เฮ็ดหยังมันเลยนะพี่น้อง เพียงแต่เฮาซื้อยอดหมากทุเรียนพันธุ์ดีมาทาบเพื่อเปลี่ยนยอดแค่นั้นเนาะพี่น้อง ถือว่านี่หมากทุเรียนต่อไปมันก็สิบ่มีเชื้อราบ่หยัง เพราะว่ารากของเขาเป็นรากแท้ มันบ่แม่นของปลอมนะพี่น้อง ของปลอมก็คือว่ามันมาเกิดตอนที่เฮาไปซื้อต้นมันมาปลูกล่ะ มันเกิดหลังๆ เนาะ มันเกิดหลังๆ มันก็บ่แม่นของแท้ที่เฮาฝังดินลงไปนะพี่น้อง ความหมายของคุณแม่ลูกสี่ก็ดี ความหมายของเกษตรก็เว้าบ่ค่อยถืกดอก แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องมาบ้านคุณแม่ลูกสี่แล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากจดหมายน้อยๆ ไว้พี่น้อง เพื่อคุณแม่ลูกสี่สิได้ไปตามที่อยู่เนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมาย เพียงแต่เอาเรื่องการเฮ็ดเกษตรผสมปนเปให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ขอจบเอาเพียงพอส่ำนี้เนาะพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อให้คุณแม่ลูกสี่ได้ทำคลิปต่อๆ ไป ขอบคุณและสวัสดีจ้า